มาดูเรื่องราวของคุณแม่คนสวยคนนี้บ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าท้องสามแล้วนะคะ แต่เปรี้ยวจี๊ดจริงๆเลยค่ะ ยิ่งนับจำนวนท้อง ยิ่งสวยเพิ่มขึ้น
ใช่
เนอะตั้งแต่คนแรกมาคนที่สองมาคนที่สามนี่ล่าสุดในโพสต์รูปนะคะ ชุดเขียวเปรี้ยวจี๊ดจริงๆค่ะแม่สำหรับลีเดียศรัณย์รัชต์นะคะ ต้องบอกเลยว่ายกให้เป็นผู้หญิงที่แม้แต่ตอนท้องนี่ก็ยังสวยจึ้งทึ่งจริงๆจ้ะเธอสำหรับนักร้องสาวเสียงดีคนนี้นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการตั้งท้องลูกคนที่สามแล้ว แต่คุณแม่ดูสิคะ ยังคงดูมีน้ำมีนวลยิ่งท้องก็ยิ่งสวย ตั้งแต่ลูกคนแรกยันลูกคนที่สามแบบนี้ และอีกไม่นานน้องน้อย คนสุดท้องก็จะเดินทางมาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ก็เป็นครอบครัวใหญ่ที่แสนจะอบอุ่นทีเดียวนะคะ ล่าสุดเนี่ยลิเดียก็กลับมาทวงบัลลังก์คุณแม่สุดเซ็กซี่ โพสต์รูปให้เราได้ชมกันแบบนี้นะคะ ใส่ชุดเดรสคลุมท้องสีเขียวสดใส ชุดแนบเนื้อโชว์สัดส่วน ไม่ทิ้งความเป็นแฟชั่นนิสต้าค่ะ ด้วย detail ของชุดแหวกโชว์หน้าอกอวบอึม แล้วก็ช่วงตัวแบบนี้
อืม
เสริมความแซ่บด้วยกระโปรงผ่าหน้าแหวกสูงจนถึงเอว โอ้ซีดปากกันไม่ไหวนะคะ ลุคนี้ต้องบอกว่าเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟันสุดๆเลย ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามากดหัวใจกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็พากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่แซ่บมาก รวมถึงหลายคนเนี่ยรอลุ้นนะคะว่าเบบีเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายอะไรยังไงนะ เดี๋ยวแต่ที่แน่ๆเนี่ยเชื่อว่าน่ารักแน่นอน ดูจากผลิตผลสองคนแรกนั้น น่ารักมาก
น่า คือชอบคือความเขาได้ความฝรั่งปุ๊บอะตามันจะเหมือนตุ๊กตาตากลมๆโตๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตาแบบสีน้ำข้าวหน่อยๆนะเราก็รู้สึกว่าอืมรอคนที่สามไม่ไหวแล้วแต่ความแซ่บแม่ก็คือไม่แผ่วเลยชุดนี้น่าจะมีการ
อืม อื ม ค่ะ
fitting เราอาจจะได้เห็นในทะเลหรือเปล่า
อ
เอือไปเที่ยวหรือเปล่ายังไงหรือเปล่านะคะสีนีออนสีอะไรแบบเนี้ยก็กำลังมาไงช่วงนี้
ม กำลังมามัน summer ไง
summer ได้นะคะเขียวสะท้อนแสงหรือว่าแบบสีชมพูบาร์บี้สีบานเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะคะก็จะเห็นกันบ่อยเนาะ